ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเล่นสวนครับ
ชี
หาแนวมาเฮ็ดกินครับ
ชา ทุ่งลูกทุ่ง
ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งกอไม้กอตอกนะครับ เอาฟ้ามาเบิ่งนี่ครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ประยุกต์ใส่ครับพี่น้อง ลืมเอาตกแนวขีบแนวพริกแนวปิ่นมันมา
เดี๋ยว สิได้บ่
สิได้กินบ่น้อมื้อนี้เนาะ ได้กินบ่น้อรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นซอยกันพี่น้อง มันสิได้เป็นปลาเผาหรือเป็นปลาคุกขี้เถ้าบ่จักพี่น้องเอ้ย
จับตกไงความจริง ตัดฟืนด้วยนะนะ อันไม้นะ มันไฟไม้เหมือนจริง มันจะพูดเดี๋ยวก่อน
<coughs>
แล้วก็ซื้อไว้มันระเบิดหมูว่าอย่าง